ก็สวัสดีครับนะ วันนี้ออกมาล่าชะโดครับ ก็ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวจะลงไว้ใน YouTube นะครับผม <coughs> ตอนนี้เริ่มจากคลองสวนส้มครับ ใช้รอกตัวใหม่ครับเพิ่งจดเสร็จครับจดอะไรเก่าครับ แล้วก็เหยื่อวันนี้เป็นเหยื่อตัวแตกคาปากนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะตี ตามซุ้มมาเลยครับ อยู่คลองนี้มี2ซุ้มครับผม มันต้องไปอีกหลายคลองครับผม เข้าเป็นจุดๆไปเลยครับว่าจะเจอตัวไหมนะครับวันนี้ครับ ตอนนี้อยู่คลองสวนส้มครับผมเดี๋ยว ตี2จุดนี้เสร็จก็จะไปแถวแถววัดกระโจมทองนะครับ แล้วก็จะเข้ามาแถวหลักสองครับไปแล้วก็ไปคลองยกกระบัดครับผม ถ้ายังไม่เจอตัวนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับวันนี้จะได้ตัวไหมนะครับผม ครับน้ำมัน ขึ้นครับวันนี้เต็มตลิ่งเลยครับ น้ำขึ้นเต็มเลยครับ น่ามีตัวนะครับผมวันนี้ครับ น้ำมันได้อยู่ ปรับแค่นี้ก่อนครับ ครับ ฝาข้างรอบ 5.8 ครับ แต่เฟือง เป็นรอบ 7ครับใส่รอบ 7เข้าไปครับ เพิ่มความเร็วขึ้นหน่อยครับ ตัว PX 68 ตัวเก่าที่ เสา เฟรมกลางมันเคลื่อนครับจุดมาร์กมันเคลื่อน ตัวดันมันเลยเคลื่อนครับผมตัวดัน ตัวยกนะครับ ตัวนี้เร็วกว่าเดิมครับผม เดี๋ยวมาลองดูครับตัวใหม่จะมันหรือเปล่า น้ำแบบนี้มันน่ากัดนะครับ น่ามีตัวครับ ครับไม่น่ามีตัวซุ้มนี้ครับจะไปดูกอไผ่ครับ อีกไม้หนึ่งก่อน คลองนี้มันกัดแค่แถวๆนี้ครับ2ซุ้มนี้ครับ ครับผม เดี๋ยวดู ซุ้มที่สองครับตีชะโดมันต้องเข้าเป็นจุดเป็นจุดที่เคยกัดเลยครับผมของแต่ละคลองครับ หาตัวยากครับ อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้ว โอ้ยซ้ำสองทีหาตัวยากครับ อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้ว โอ้ซ้ำสองที กัดไม่โดน เฮ้ย เนี่ยเหยื่อติดแล้ว โอ้โห เห็นไหมครับผม ไซส์ป๊อกนะ ไซส์โล กัดยังไม่โดนโอ้นู่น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  เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ จวด โอ้เฟืองนิ่มนุ่มๆเลยครับ นุ่มเนียนเลยครับ จะกัดอีกหรือเปล่าเนี่ย กัดยังไม่โดนตัวเบ็ดเลยอ่ะ กัดหางเหยื่อมันจมน้ำไปวัดเลยโอเค นึกแล้วต้องมีเจอตัวแน่นอนเลยวันนี้ ไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้โหหรือรอบเจ็ดมันเร็วเกินไปวะ โอ้ตีเข้าไปทีเดียวเลย เสียดายเสียดายเสียดาย นึกว่าจะมีแต้มแล้ว เดี๋ยว ปิด แล้วเปิดใหม่นะครับเดี๋ยวมันยาวเกินครับเผื่อมันไม่กัดครับ ครับนะก็เปลี่ยนแผนหน่อยนิดนึงนะครับผม ก็คลองกระโจมทองไม่ได้ไปแล้วนะครับ ผมเข้ามาแถวคลองตะขำครับผมเข้ามาคลอง วัดชัยมงคลครับ หมายมันเป็นเนี่ยครับผักตบเข้าเต็มเลยครับผม เนี่ยครับ ก็เตะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปคลองจางวางครับคลองจางวางก็ไปคลอง หม้อแกงครับแล้วเข้าคลองวัดยกกระบัดนะครับผม ไปดูกันครับนะจะมีตัวกัดอีกไหมครับ ผม คลองจางวางครับผม ซุ้มนี้เคยมีตัวเดี๋ยวลองจอดตีดู น้ำไหลครับนะ น้ำไหลเบาๆ ตรงนี้เคยได้ตัวประมาณ2 โล 5 2 โล 6ครับ ประมาณ2 โลครึ่งครับ ปล่อยตรงโน้นครับ ไม่ได้เอากลับบ้านครับ โอ้ตียาก ไหลช้าด้วยไม่ยอมไปสักที <coughs> ครับถึงคลองท่าแรงนะครับผม เฮ้ยยังไม่เจอตัวเลย ตัวแรกก็พลาดไปครับผม โอ้ยดูทำไมมันเงียบจังเลยวันนี้ หรือมันเข้าไปอยู่ตามคลองเล็กๆแล้วก็ไม่รู้ ฝนมันตกลงมา น้ำไม่แตกเลยโอ้โห แตกครั้งเดียวไม่โดดด้วย ครับ โห มาจนได้ครับที่นี่คลอง กระโจมทองครับผม ไม่ได้ปลาอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้หาไอ้กัดไม่โดนอีกแล้ว เป็นอะไรวะเนี่ย ปลากัดทั้งวันเลยแต่กัดไม่โดนอ่ะไอ้หา หายไปแล้วด้วย ทำไมปลามันชอบกัดทีเดียวผม ไม่โดนแล้ว <coughs> อุ้ย ครับ ผมเข้ามาถึง คลอง บ้านใหม่คลองตันแล้วครับผม ออกจากคลองกระโจมมา เมื่อกี้เหมือนเจอเหมือน น้าตุ้มนะครับน้าตุ้มที่กระบี่มือหนึ่งครับ อยู่คลองกระโจมทองครับผม หรือเป็นก๊อปปี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่งตัวเหมือนกันครับผม ใส่หมวกใส่แว่น ค้างไว้ข้างบนครับ พายกระเป๋าด้วย เต็มยศเลยครับ มากับเด็กน้อยคนหนึ่งครับ โอ้โห น่าโดนมากเลย ทั้งวันกัดอยู่ตัวเดียว กัดก็กัดไม่โดน เย็นแล้วไม่รู้จะเข้าไปทันหรือเปล่า เข้าไปซ้ำดูอีกครับ แต่มันกัดตอนเย็นนะผม หรือมีคนเข้าไปตกแล้วก็ไม่รู้ ย้ายดีกว่ามั้ง ย้ายดีกว่าครับนะ เดี๋ยวรีบเข้าไปคลองสวนส้มอีกดีกว่าเผื่อมันกัด เฮ้ยยอมเลยครับวันนี้ครับ ทั้งวันปลากัดทีเดียวครับ เฮ้ย ทั้งวัน กัดทีเดียว ทีเดียวเสียวทั้งวัน บางคนก็บอกทำไมตกได้ตัวเล็กทำไมตก ไม่ได้ ถ้าปลามันกัดเหยื่อมันก็ได้นะครับ ถ้าปลากัดเหยื่อได้แน่ได้แน่ครับผมมีสิทธิ์ได้แน่นอนครับ ปลาไม่กัดเหยื่อ นะครับผม ปลามันเก่งกว่าครับผม ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า โอ้ย ฟูกแล้ว ก็วันนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
嘿，傲笑万重浪。